หนุ่มกรรชัย ย้ำชัด ไม่ใช่หมายเรียก ล่าสุด มอบ 27 เทปรายการให้ DSI แล้ว หลังจากที่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ได้อธิบายในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ ช่วงตอนหนึ่ง เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 ถึงกรณีที่หลายคนสงสัยว่าทำไมหนุ่มกรรชัยถึงไม่ไป DSI ซึ่งพิธีกรชื่อดังนั้นอธิบายว่า ตนรำคาญเรื่องนี้มาก มีคนเข้ามาถามเรื่องนี้ ว่าทำไมวันนี้ DSI ที่มีการขอความช่วยเหลือ และก็ขอความร่วมมือให้เข้าไปพบในกรณีของแตงโม หรือว่าภัทรธิดา โดยทาง DSI ได้มีการออกหนังสือ ซึ่งในหนังสือเขียนว่าขอความร่วมมือไม่ได้เรียกตัวให้ไปพบ สื่อเวลานำไปลง กรุณาใช้วิจารณญาณในการนำเสนอด้วย ผมเองก็ต้องทำงาน ผมไปไม่ได้หรอ แต่ผมให้ทนายความได้ประสานไป 2-3 วันแล้ว เพราะผมเองไม่ว่างต้องอ่านข่าว เลยต้องขอเลื่อนไปก่อน แต่ถ้าทาง DSI จะเข้ามาพบ ผมก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมืออยู่แล้ว ล่าสุดใน Facebook ส่วนตัวของหนุ่มกรรชัย ได้มีการระบุข้อมูลเพิ่มเติมว่า กรณีของ DSI ขอความร่วมมือผมในคดีแตงโม ในวันนี้ผมได้มีทีมกฎหมายเข้าไปพบ DSI และได้มอบเทปรายการโหนกระแส เกี่ยวกับการสัมภาษณ์บุคคลที่เกี่ยวข้องของคดีน้องแตงโม ทั้งหมด 27 เทป ให้กับ DSI เป็นที่เรียบร้อย และในส่วนของตัวผมจะมีการนัดหมายกับ DSI ในครั้งต่อไปในเร็วๆนี้ และขอยืนยันอีกครั้งนะครับว่าการที่ DSI เชิญผมไปในครั้งนี้ ไม่ได้เป็นการออกหมายเรียก แต่เป็นการขอความร่วมมือ และผมยินดีให้ความร่วมมือเป็นอย่างยิ่ง และขอความกรุณาอย่านำเสนอข่าวว่าเป็นการออกหมายเรียกนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันคนเข้าใจผิด ขอบคุณมากครับ สำหรับคดีของแตงโมนิดาเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ โดยการตกจากเรือสปีดโบ๊ทในแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งแตงโมเสียชีวิตหลังจากนั้น เหตุการณ์นี้มีการตั้งคำถามหลายประเด็นว่าเป็นอุบัติเหตุหรือมีการก่อเหตุทำร้าย ซึ่งคดีแตงโมยังคงเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของสาธารณชน เนื่องจากยังมีคำถามที่รอคำตอบจากการสืบสวน และข้อสงสัยเกี่ยวกับการเกิดอุบัติเหตุจนถึงการเสียชีวิตของแตงโม ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ